สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาเล่นเกมนะคะ The Sims สี่ อ่ะ อันนี้ก็จะมาลองเล่นตั้งแต่แรกเลยนะ นี่ก็คือมาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ กดไปที่เริ่มเกมใหม่นะ เริ่มเกมใหม่เนาะ ปุ๊บ มาแล้ว
Hula Garbahoy.
เขาก็มา หวัดดีคุณอยากสร้างเรื่องราวให้ฉันไหม เราจะให้เริ่มด้วยการทำแบบทดสอบบุคลิกภาพสนุกก่อนจะปล่อยให้คุณปรับแต่งรูปลักษณ์ภายนอก โอเค เราก็ต้องมาทำแบบทดสอบกันก่อนนะ เปิดด้วยคำถามง่ายๆก่อน ฉันอยู่ในวัยไหน เราอยู่ในวัยไหนดี จริงๆแล้วถ้าเราเลือกเนี่ย เราก็น่าจะเลือกแบบวัยหนุ่มสาว แต่ว่าวัยหนุ่มสาวเนี่ยบางทีอ่ะมันจะไปแบบไปเป็นเด็กเป็นนักเรียนอ่ะ มันอาจจะทำงานหาเงินไม่ได้นะ ถ้าเลือกเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็กลางๆดี ก็ได้ทำงานหาเงินได้ด้วย แต่ถ้าวัยชรานี่เสี่ยงมากเลย เดี๋ยวเล่นไม่กี่ทีก็ตายแล้ว เราเลือกวัยผู้ใหญ่ดีกว่า โอเค ฉันเจอแซนด์วิชที่ยังไม่ได้กินสักคำแต่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร นี่เรามาตอบว่าจะทำยังไงดี ฉันกินแซนด์วิชนั้นเข้าไป ฉันเก็บมันไว้ที่เดิมหรือว่าจะปล่อยไว้ลำพัง อืม ถ้าไม่รู้ว่าเป็นของใคร อืม ไม่เอาอ่ะ
Ooh.
เราไม่กินของของใครไม่รู้นะ
Ah.
เอาอ่ะ
Ah.
นี่ก็มีถามว่าบ้านคือ บ้านคืออะไรอ่ะ เป็นที่เก็บของ เป็นที่พักพิงหัวใจเหรอ หรือว่ารู้สึกปลอดภัยที่ได้อยู่บ้าน เลือกข้อสามดีกว่า
Oh.
โอ๊ย
Ah.
ถามอะไรเนี่ย
Ovalada.
เปลี่ยนคำถามดีกว่า <laughs> เปลี่ยนคำถามกดตรงนี้นะ เรามาดูคำถามต่อไป ฉันทำอย่างไรเพื่อให้เพื่อนร่วมงานรับฟัง อืม ทำอะไรดีอะ ทำให้เขาตื่นเต้นด้วยไอเดียสุดอลังการ ว้าว หรือว่าจะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง หรือว่าจะข่มขู่แล้วก็ไล่เขาออก คนนิสัยยังไงดีอะ เออ เป็นคนที่มีไอเดียดีกว่านะ <laughs>
Ah.
ต่อไป
Woo.
อดีตการในดวงใจของฉันคืออะไร
Sarpava.
เป็นคนยังไงดีอะ ลึกๆเป็นคนแบบ การอ่านหนังสือการว่ายน้ำหรือการกีฬา
Ah.
อยากว่ายน้ำอ่ะว่ายน้ำดีกว่า
Oh, <laughs>
โอเค
Karonga.
คำถามต่อไป ฉันถูกชวนออกเดท คำตอบของฉันคืออะไร ถ้าเกิดมีคนมาขอเดทจะตอบว่าอะไรดีนะ ตอบว่าออกไปข้างนอกสิ น่าสนุกอยู่แล้ว หรือว่าจะถามคนอื่นที่เขาถูกใจหรือว่าจะปฏิเสธ จะไปไม่ไปดี ไปดีกว่า สนุกดี
Oh. Ah.
ต่อไป
Obalana.
วันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนฉัน ฉันควรทำอะไรให้เขาดี ผสมเครื่องดื่มให้พวกเขาหนึ่งอย่าง พาเขาไปในตัวเมือง หรือว่าเพื่อนคืออะไรอ๋ออย่างนี้เป็นคนไม่มีเพื่อนเหรอ อืม ไปเที่ยวดีกว่า
No.
อะไรเนี่ย
Whoa, Gris.
ไม่เอาอ่ะ เปลี่ยนคำถามดีกว่า <laughs> มาดูคำถาม สิ่งใดที่ฉันชอบทำยามว่าง ทำยามเมื่ออยู่กลางแจ้ง เออ พอตอนอยู่ข้างนอกทำอะไร จะตกปลาดีไหม ทำสวนดีไหม หรือว่าขุดสมบัติ <laughs> ไปขุดสมบัติกว่า <laughs> ต่อไป
Oh, Winnie.
ตามงานอีเวนต์สังคม
Brenna.
คุณเป็นใครหมายถึงว่านำเราไปงานสังคมเนี่ย เราเป็นยังไงนะ ก็คือจะเป็นคนที่มีสีสันของงาน หรือว่าเป็นคนที่หิ้วกีตาร์มางานก็เป็นนักดนตรี <laughs> หรือเป็นคนที่มุ่งหาแต่เรื่องตบตีชกต่อย เฮ้ย นี่มันอันธพาลน่ะ ไม่เอาอ่ะ เป็นสีสันของงานเลี้ยงดีกว่า
Oh.
ต่อไป มีสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องการมากแต่ราคานั้นแพงเกินเอื้อม ฉันควรทำอย่างไร จะเก็บเงินออมไว้ หรือแลกเปลี่ยนให้ได้มา หรือไปขโมยมา โอ้โห นี่สายโจรนะเนี่ยข้อสามเนี่ย ทำไงดีอะ แพงเกินเอื้อมก็ต้องทำให้ได้มาสิ ทำงานได้เยอะ
Woo.
ต่อไป
Pava.
ในช่วงเย็นแต่ละวันฉันเพลิดเพลินกับอะไร การดูดาวด้วยกล้องโทรทัศน์ การดูทีวี การดูโทรทัศน์ หรือการวางแผนก็เฮ้ย ดูทีวีดีกว่า นี่แหละชีวิตจริง
Tubain
โอ้
Skooma.
เราได้มาแล้วนะคะ ตัวละคร ก็คือ คือแล้วว่าเราสามารถที่จะมาเลือกเพศที่หลังได้นะนะพอเราทำแบบทดสอบอะแล้วก็มาตั้งชื่อ มาเลือกเพศว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายดี อ่ะ เรามาดูนะว่าเรื่องราวของเราเป็นยังไง อาชีพเป็น โอ้ เป็นนักกีฬาค่ะ เป็นนักกีฬานั้นมีความแข็งแกร่ง ว่องไว อดทน แล้วก็ปฏิภาณไหวพริบดี แฟนๆ จอมกระตือรือร้นจะคอยตะโกนเรียกชื่อ แล้วก็พร้อมที่จดจำฝีมือของคุณไว้ตลอดกาล ส่วนทักษะเนี่ย
Ah.
ทักษะในส่วนเรื่องของเสน่ห์ในการพูดนะ เมื่ออยู่ในวงสนทนาทักษะไหวพริบแม้เพียงเล็กน้อยจะช่วยให้คุณไปได้ตลอด รอดฝั่งไม่ว่าจะสร้างมิตรหว่านเสน่ห์หรือพยายามให้คนแปลกหน้าสงบสติอารมณ์คุณก็สามารถหาวิธีการ จัดการได้ทั้งสิ้นฮะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูด ต่อไปเรื่องของกำลังกายเป็นขณะที่ซิมอยู่ ขณะที่ ทุกคนคนอื่นเนี่ยอยากจะสุขภาพดีแต่ แต่ว่าซิมเนี่ยจะทุ่มเท มากกว่านะก็คือเพื่อรักษาเรือนร่างที่พวกเขาดูแลก็คือว่าชอบคือเป็นคนที่มีรูปร่างที่ดี ส่วนเงินทุนเริ่มต้นพื้นฐานค่ะก็ไม่ร่ำรวยการใช้ชีวิตแบบสมถะด้วย โอ้ แต่ว่าก็มีเป้าหมายที่ทำให้ชีวิตสูงขึ้นนะอ๋อโอเค อืมอันนี้ก็คือเป็นคนแบบประมาณเนี้ย
Sul
เราจะ เลือก บุคลิกภาพตัวเองเป็นยังไงนี่ไงเราก็มาคลิกที่ตรง ตรงเพชรสีเขียวเนี่ยนะ ว่าเราเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายดีมาเลือกสองแบบนะ เป็นผู้หญิงดีกว่า เป็นผู้หญิงแล้วก็ตอนแรกที่เราเลือกไว้ว่าเราจะเลือกเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเราจะเปลี่ยนก็ได้นะว่าจะเป็นวัยหนุ่มสาวหรือเป็นวัยทำงานจะเป็นวัยชรา จริงๆก็เป็นวัยทำงานนี่แหละเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเพราะว่า เราได้ทำงานหาเงิน อ่ะเรามาดูท่าเดินพื้นฐานกัน
Hmm.
เลือกเป็นท่าเดินแบบไหนดี
Oh.
อ๋อนี่เดินอย่างร่าเริงจ้าโอ้โห
Oh.
อันนี้เดินอย่างแบบเย่อหยิ่งเป็นคนรวยมีเงิน แต่ว่าเราไม่ได้มาจากคนรวยเนาะเราก็ไม่เอาดีกว่า
Hmm. Huh.
เอ้ยแบบเดินแบบชิลๆนี่เดินแบบเดินแบบผู้หญิงก็คือแบบ
Uh-huh.
นักสไตล์แบบนางแบบ ไอ้เดินแบบ
Uh-huh.
หน้าเกรงขามจริงๆมันเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะหุ่นท่าอย่างเงี้ย
Oh.
อันนี้แบบว่าบ้องบ้องอ๋อเป็นคนติงตอง
Uh-huh.
ไอ้เดินแบบง่วงๆตลอดเวลา นี่เดินกระฉับกระเฉ
Ula.
งคนร่าเริง นี่เดินแบบ เดินท่าแบบน่ากลัวน่ากลัวโอ้โห ไม่เอาดีกว่าเดินแบบ เดินแบบเลีย อ่ะเดินแบบผู้หญิงดิ
Uh.
นางแบบเละนางแบบเละ โอเค
Uh-huh.
อ่า เป็นคนที่มีน้ำเสียงแบบไหนอะ
How do you? You're baby.
เอา
Oh, Zisamba.
เปิดเสียงหน่อย เป็นคนที่มีน้ำเสียงแบบ
Itagump Schlof.
ไพเราะหรือไงดี
Wadiza. Ho ho!
เฮ้ยอบอุ่น
Wajini.
อันนี้มันปรับได้นะข้างล่างเนี่ยมันปรับ
Ooh, Bernala.
จะเป็นเสียงผู้หญิงก็ปรับ
Hey,
โทนมา
Quempalinga.
Weasel Babid. Wanjini Lorray.
เสียงเหมือนนกเลยว่ะจะเอาขอพ่อๆดีกว่า
Wexa. Bortadu. Lagar S U F. Askina Gastor. Rashu Manuba.
ขอเสียงแบบนี้แล้วกันเนาะ
Oh.
นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแล้วก็มาตั้งชื่อ ชื่ออะไรดีอ่ะ ชื่อแนนนี่ดีกว่า
Mm.
นามสกุลอะไรดีอ่ะ ทิงนองนอย แนนนี่ทิงนองนอยกัน เว้ย มัน มัน มันบอกว่ามันยาวไปอ่ะ ไม่ได้สิ เดี๋ยวลองพิมพ์อีกทีสิพิมพ์ได้ไหม อ๋อพิมพ์ได้นี่ไงทิงนองนอยแนนนี่ทิงนองนอยแล้วกันนะ น่ารักจัง อ่า อันนี้หรือว่าเราไม่ตั้งเองนะ เราก็แบบ สุ่มชื่อสุ่มนั่นก็ได้นะ อันนี้เป็นอุ้ยแนนนี่โฮเรส ว้าว เพราะนะ แนนนี่วินวินเทอร์ แนนนี่วินเทอร์แนนนี่เรนคอนแนนนี่โฮเกนแนนนี่บูเทนว้าว ก็ เออว่ะ จริงๆแล้วเรามาดูตรงนี้ก็ เพราะดีนะ แนนนี่แมคคินเคนแมคคินดอนโอ้อาเบอร์ทินีโอ้ แนนนี่สเปนแนนนี่โพซี่แนนนี่ฮัสตันแนนนี่ฮาวทาวเวอร์
Ooh.
โอ้ชื่ออะไรดีอ่ะ โอ้มันเยอะอ่ะ โหมีแบบ ริเกต แนนนี่ริเกตด้วยกัน หรือไง แนนนี่อะไรดีอ่ะแนนนี่แพทริกแนนนี่ชิป แนนนี่แคนเวลแนนนี่เซเกลแนนนี่วาเร แนนนี่แบร์รี่แนนนี่ฮกแนนนี่เคฮิลแนนนี่รามิส ชูสเตอร์แนนนี่ชูสเตอร์แล้วกัน แนนนี่ชูสเตอร์นะ โอเค
Uh-huh.
โอเค จบละ เดี๋ยว อ่ะ
Lagar Thoria
นี่ โอ้ แต่ว่า อันเนี้ยคือ เลือกเพศ เลือกน้ำเสียง ต่อไป เรามาเลือก ผิวดีกว่า ทำผิวอะไรดี เป็นคนขาวๆไปเลย คลิกที่สีผิวนะ คลิกที่สีผิว อ๋อ ไม่ใช่สิ ต้องคลิกที่ใบหน้าก่อน เราจะได้มาดูว่าใบหน้าเราจะเลือกใบหน้าแบบไหน เอาเป็นโทนแบบไหนดี เป็นคนติโทน โทนกลาง โทนอบอุ่น จะเป็นโทนเย็นดี สีนี้ละกัน อืม ความละเอียดของผิว ก็เป็นพวกมีไฝนะ มีขี้แมงวัน มีกระ โอ้ย เอาแบบไหนดีอะ เอาผิวเนียนไหม ผิวเนียนละกัน ก็มีไฝนิดนึงอะ ดูมีเสน่ห์ ส่วนเรื่องฟัน ดูฟันแบบไหน โอ้ย ฟันเลย ดัดฟัน ดัดฟันดีกว่า เอาดัดฟันนะ แล้วก็ต่อมาที่ทรงผม อยากได้ทรงผมแบบไหนคะ ทรงผม อันนี้ผมยาว ที่ว่า พอคลิกแล้วเนี่ยเราก็เลือกเปลี่ยนสีได้นะ ว่าเราอยากได้ผมสีอะไร สีฟ้า สีโจ สีอะไรดีอะ ผมสั้นหรือผมยาวดีละเนี่ย มันก็จะปนๆกันนะ แล้วจะเป็นทรงผมผู้ชายผู้หญิงมันก็จะอยู่ในนี้แหละ อุ๊ย เอาทรงนี้ไหม <laughs> ขุนช้าง
Oh no!
ดูหน้ามาเอียง อะไรดีอ่ะ จะเอาแบบสวยๆ จะเอาแบบตลกๆดีล่ะ อะ นี่ทรงนี้ก็คือพร้อมออกงานได้เนาะ เอาทรงนี้ไหม ก็น่ารักดี เออ หรือเอาทรงนี้ดี ดูเรียบร้อยดี เนาะ ทรงนี้ดีกัน ทรงนี้ดีกว่า ต่อไปเราจะใส่หมวกไหม ใส่หมวกไหมอ่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้ว เราก็ใส่ เราก็ใส่เล่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวพอไปทำงานมันก็มีชุดทำงานของมันเนาะ ไม่ใส่ดีกว่า ขี้เกียจ มาดูเครื่องประดับคนนี้เขาใส่แว่น อยู่แล้ว แต่ว่างั้นเราอยากจะเปลี่ยนสไตล์แว่นก่อนดีกว่า เอาเป็นแบบ ให้มันดูแบบดูดีหน่อยเนาะ แล้วก็ มีเครื่องประดับด้วย ใส่เครื่องประดับแบบไหนล่ะ ที่เหมาะที่จะออกงานได้ด้วย อ๋อ ว่าจะเป็น นี้ อ๋อ นี้ดีกว่าก็เก๋ดีนะ อื ส่วน การแต่งหน้า อันนี้คือ จะแต่งหน้าแบบไหนดี นี่โฉบเฉี่ยวมาก หรือจะแบบธรรมดา แต่งแบบไหนดี เอาแบบ
Ha.
นะ เนี่ยถูกใจเลย คัดเบ้ามาเรียบร้อย นี่จริงๆเราสามารถที่จะเปลี่ยนโทนสีเองได้นะคะ แต่ว่า กลัวแต่งมาแล้วมันไม่สวยอ่ะ เอาแบบของเขาละกัน เนาะ เนี่ย มันสามารถที่จะแบบ แต่งแบบละเอียดเองเลยก็ได้นะ ว่าจะเติม สีปากหรืออะไรเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบ อันนี้ อันนี้คือแต่งอะไรไปเนี่ย แต่งหน้านี่ มันก็จะเป็นโทนของเขาไปเลย กลัวทำแล้วมันไม่ มันเละอ่ะ กลัวมันจะเละอ่ะ เออ อันนี้มันจะเป็นสำเร็จรูปเลยนะ แบบ แต่งหน้าแบบไหนเลยอ่ะ
Hmm.
อ่ะ ใบหน้าจบไปแล้ว มาดูเสื้อดีกว่า เสื้อผ้า เสื้อผ้า อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เลือกแต่งเอง ไม่เลือกเปลี่ยนเองก็ มันก็จะมีนะ มี ให้อยู่แล้ว นี่มันข้างล่างเนี่ยก็คือแบบเราต้องเล่นไปนั่นนะ มันจะมีอันที่เราไม่สามารถที่ใส่ได้นะ เดี๋ยวก่อน อันนี้มันเขียนว่าได้จาก
Huh?
ได้จากนักขายของในงานซิมส์ คือเหมือนว่ามันต้องทำงานแล้วก็ต้องไปซื้อเสื้อ อันนี้ต้องไปซื้อที่หลัง
Hmm.
อันที่เป็นล็อกอะ เออ โอ้ เซ็กซี่เลยดีกว่า อุ๊ยชอบอะ
Ah.
หรือว่าจะใส่ตัวเนี้ย โอ้ นี่ก็เซ็กซี่ เอาไงดีอะ แบบอยู่บ้านใส่ชุดลายอะไรประมาณเนี้ยเนาะ โอ้ย หุ่นเราไม่ดีไง เราก็เอาแบบ ในนี้แหละ อุ๊ย เมื่อกี้เอาเมื่อกี้ดีกว่า เอาสิ่งนี้ดีกว่า เท่ออก แต่ว่าเราจะแบบเลือกเป็นชุดเดรสแบบก็ได้นะ แบบคลิกแล้วก็ ดูเลย เอาแบบไหนไม่ต้องมาเลือกเองทีละชุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆชอบไงชอบเลือกเอง มันก็มีสไตล์นี่ มีแบบคอสตูมด้วย เออ แล้วก็มีแบบ
Huh.
เลือกแบบจะตายคุมชุดคลุมอาบน้ำ หรือจะ เอาเป็นอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นชุดชั้นในข้างในอ่ะ โอ้ มีแบบใส่ผ้ากันเปื้อนด้วย โอ้ ชุดเยอะแยะไปหมด นี่มีชุดว่ายน้ำด้วย ใส่ชุดว่ายน้ำไหม ไม่ ไม่เอาอ่ะ
Ooh.
เอาอะเอาเป็นชุดก่อนหน้านี้ ชุดนี้ดีกว่า เออ ต่อไปเรามาดูรองเท้ากัน รองเท้านี่ต้องเป็นรองเท้าที่ ดูดีหน่อยนะ เอาแบบว่าแฟชั่นเล็กๆ แฟชั่นเล็กๆเนาะ ขอเป็นรองเท้าส้นแบบ รองเท้าไงดี รองเท้าเตารีดนี่ เป็นส้นเตารีด เขาเรียกเป็นรองเท้าส้นเตารีด แต่ว่าดูดิ สีมัน เอาแบบนี้ดีกว่า แล้วเราก็เลือกสี เลือกสีรองเท้าใหม่ อ่า ได้ไหมอ่ะ สีมันได้ โอ้หรือจะเป็นสีนี้ โอ้ สีนี้ดีกว่าแบบ ดูเก๋อ่ะ ดูเก๋นะ โอ้ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้นะ โอเคเลยอ่ะ ชอบชอบ แล้วเราก็มาเลือกจริงเครื่องประดับอย่างเช่นนาฬิกาเนี่ย เออเราจะเปลี่ยนไม่ใส่นาฬิกา เปลี่ยนไปเป็นพวกกำไลก็ได้นะ เลือกเป็นอะไรดีล่ะ
Hmm.
ใส่นาฬิกาหรือใส่เป็นกำไล เอ๊ะ รู้สึกกำไล อ๋อ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นาฬิกาจะมี นาฬิกาก็เป็นแบบนี้เนาะ นี่จะเป็นข้างมือซ้าย มือซ้ายหรือมือขวา โอ้ อ๋อ มันจะบอกเลยเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือใส่ ใส่มือซ้าย เห็นไหม อันนี้พวกมือซ้าย อันนี้พวกมือขวา นี่มือขวา เนี่ยนะ เปลี่ยนมาเป็นนาฬิกา เออ ดีเหมือนกันนะ มันจะได้เข้าสร้อย โอเค
Mhm.
โอ้ เซ็กซี่มากเลยอะ ดูดิ นี่ อยากใส่เองแบบนี้เลยอะ เพื่อเราใส่ไม่ได้เพราะว่า มันตึงอะ ใส่แล้วมันตึง อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะ พวกเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆเนี่ย
Hmm.
เอ่อ ตอนนี้เรายังไม่เพิ่มซีม เราจะอยู่คนเดียวก่อน เราจะอยู่คนเดียวก่อนนะ เดี๋ยวดูซิชุดทางการ โอ้มีชุดทางการ โอ้ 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 อ่ะ โอเค เรา
Hmm.
น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ สำหรับการเลือกชุดเลือกตัว นะ เดี๋ยวเราไป ลองเริ่มเลย นี่ มีแบบ ให้เราถ่ายรูปด้วยนะ ดูที่หน้าตาไง ข้อมูลใช้ไอเทมจากชุดเสริมนี้ต้องบันทึกไอเทมแกลเลอรี่ อ๋อ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ดูสิ ถ้าเราคลิกลงไปเนี่ย เนี่ย มันก็จะเป็นการสุ่มภาพว่าเราอะ อยากจะถ่ายแบบไหน ไหนดีอะให้ดูเก๋ๆ
Hmm.
นี่ดีกว่า ใส่รายละเอียด รายละเอียดอะไรอ่ะ ใส่ละกัน เขาก็แบบ ให้เรา อธิบายตัวเรามั้ง ไม่อ่ะ ขี้เกียจอธิบายอ่ะ ไปดีกว่า คุณได้บันทึกครัวเรือนชูสเตอร์แล้วดูรายละเอียด
Hmm.
ว้าว มาแล้วเป็นแนนนี่ชูสเตอร์ค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อย เรา เริ่มเล่นกันเถอะ ปุ๊บ คลิกที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะ คลิกที่เครื่องหมายถูกเพื่อบันทึกครัวเรือนนี้ไว้ในคลังของคุณแล้วเริ่มเล่น โอเค ปึ๊บ เราจะไปอยู่ที่เมืองไหนดี เงินทุนนะจะได้มาสองหมื่น สองหมื่นนี้เราก็ต้องเลือกสถานที่ทั้ง เออ ที่ดินจะไปตรงไหน แล้วก็ สร้างบ้าน เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ทุกอย่างต้องคำนวณดีๆ อ่า เราจะไปอยู่ที่ไหนดีอ่ะ อยู่ในเมืองหรือจะอยู่แบบ ธรรมชาติแบบนี้ ว่าจะไปอยู่ที่ทะเลทรายโอเอซิส โอ้อยากได้บรรยากาศแบบธรรมชาติแล้วล่ะรอบเนี้ย อืม นะแบบแนวชนบทชนบท ที่ดินกว้างใหญ่ เรามีอยู่สองหมื่น เราจะ ไปซื้อที่ดิน ที่ไหนดี อันนี้คือ เราต้องมาเลือกพื้นที่ว่างนะ เพราะว่าอันเนี้ย เป็นเราไปเลือกไม่ได้นี่คือมีคนอยู่อาศัยแล้ว เราต้องไปดูพื้นที่ว่างก็มีไม่เยอะนะ เออ อันนี้ราคา นี่แปลงศักดิ์สิทธิ์ โอ้มีชื่อแปลงศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่อาศัย สามสิบ คูณยี่สิบ ราคา ห้าพันห้าร้อย นี่มาดูตรงนี้สิ Poster Spray ที่อยู่อาศัย สามสิบ คูณยี่สิบ ราคา สองพันห้าร้อย ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ อันนี้ ปาเกนเบล ที่อยู่ สามสิบ คูณยี่สิบ เหมือนกัน ราคา สองพัน ราคาก็ค่อนข้างต่างกัน อืม มีแค่นี้เองแหละ ไม่เยอะ อันนี้อยู่ใกล้อะไรเนี่ย เอ่อ ตั้งอยู่บนคอนโด มีลักษณะเด่นมากมาย อืม ขอ เลือก ติดริมแม่น้ำด้วยนะเนี่ย ก็โอเคอ่ะ สองพันเลยละกัน เลือกตรงนี้ เลือกตรงนี้ละ อืม โอเค เราตกลงเลือก เราย้ายบ้านเลยนะ คลิกยืนยัน ครัวเรือนย้ายบ้าน ไป เราไปอยู่ที่นี่กัน